ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือยอดอ่า follow ของเราในโปรไฟล์ TikTok ของเราเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนและวิธีการจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยเนาะ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะครับเดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วเนาะหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับแล้วสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนผมเคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลือกเลยเนาะหลักๆก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกันนะครับแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรามาหาหมวดหมู่ของเว็บไซต์ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นอ่าเพิ่มผู้ติดตามตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการเลือกมากมายเลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นบริการที่สามก็แล้วกันอ่ะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาวางใส่ได้เลยเนาะ แล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำมาส่งตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันนะครับ อ่ะเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับอย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่ออะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็ขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับเราคลิกที่นี่ไปดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเราก็จะเด้งมาหน้าโปรแกรมซึ่งคุณแล้วนะครับก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบไปด้วยนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเนาะให้เราไปที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีสามช่องทางในการชำระเลยเนาะหลักๆก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ ทรู Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับอย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีทางภาคไทยซับไทยเนาะมีมากกว่าสามร้อยกว่าเรื่องเลยนะครับต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับบริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้หน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับก็สามารถมาหาดูกันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันแล้วนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆติดปัญหาต่างๆนะครับหรืออยากจะสอบถามแอดมินก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูด้านบนตรงนี้ได้เลยเนาะทางเว็บไซต์จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็กดตรงนี้เพื่อสแกน คิว อาร์ Code ผ่านไลน์เข้าตรงนี้ได้เลยเนาะ ต่อมานะครับให้เรามาดูตัวช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาและออเดอร์ ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ของคุณตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับ ก็สามารถได้แตกไฟล์ตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับไม่ทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูผู้ติดตามของเราดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วหรือยังเนาะ ตอนนี้ก็มีอยู่แค่ สิบสอง คนเองนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกัน อ่ะหลังจากที่ reset ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการรวดเร็วมากเลยนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามของเราขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมมาเยอะมากเลยเนาะ ก็เป็นอะไรที่ใจดีสุดๆไปเลยนะครับ อ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ส่วนคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลย หลังจากนั้นให้เราไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะ ให้เราส่งลิงก์ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่รู้จักได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคุณเติมขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับ คุณก็จะได้ต่อคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะ ถ้าคลิปนี้ผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ